ขั้นตอนการปฏิบัติในท่าคุมลำ ยืนในท่าตรง ลดกระบี่ลงไว้ที่ร่องหัวไหล่ โดยให้ปลายกระบี่ชี้ขึ้น เข้าสู่ท่าคุมลำ ด้วยการแยกเท้าซ้ายไปด้านหลัง เท้าขวางอเล็กน้อยไปด้านหน้า ลำตัวตั้งตรง แขนขวาถือกระบี่ งอให้ขนานกับพื้น ไม่งอหรือแบกกระบี่จนมากเกินไป เมื่อเสร็จขั้นตอนการปฏิบัติให้กลับสู่ท่าเตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติท่าถวายบังคม นั่งในท่าเตรียม พนมมือ ก้มตัวไปด้านหน้า จีบอก ดึงแขนไปด้านหลัง วาดเป็นวงกลมมาด้านหน้า ดึงเข้าหาตัว ก้มตัวไปด้านหน้า เหยียดแขนตรง ยกแขนขึ้น นิ้วโป้งแตะหน้าผาก ยกแขนขึ้น ก้มตัวไปด้านหน้า ดึงเข้าหาตัว ก้มตัวไปด้านหน้า เหยียดแขนตรง ยกแขนขึ้น นิ้วโป้งแตะหน้าผาก ยกแขนขึ้นก้มตัวไปด้านหน้า ดึงเข้าหาตัว ก้มตัวไปด้านหน้า เหยียดแขนตรง ยกแขนขึ้น นิ้วโป้งแตะหน้าผาก ก้มตัวไปด้านหน้า ดึงเข้าหาตัว พนมมือ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติท่าพรหมนั่ง นั่งในท่าเตรียม พนมมือ ไหว้กระบี่ มือซ้ายจีบอก มือขวาจับกระบี่ ยกกระบี่ข้ามศีรษะ ตั้งเข่าขวา เปลี่ยนเข่าซ้าย โลหน้า ลำหน้า วาดกระบี่เหน็บจีบอก กลับหลังหัน ตั้งเข่าขวา ลำข้าง วาดกระบี่ออกจีบอก เปลี่ยนเข่าซ้าย โลหน้า ลำหน้า วาดกระบี่เหน็บ จีบอก ขวาหัน ตั้งเข่าขวา ลำข้าง วาดกระบี่ออกจีบอก เปลี่ยนเข่าซ้าย โลหน้า ลำหน้า ยืนกับหลังหันวาดกระบี่เหน็บจีบอก ลำข้าง วาดกระบี่ออก อยู่ในท่าคุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติท่าพรหมยืน นั่งในท่าเตรียม วางกระบี่ไว้ด้านหน้า พนมมือ ไหว้กระบี่ มือซ้ายจีบอก มือขวาจับกระบี่ ยกกระบี่ขึ้นทัดหู ตั้งเข่าซ้าย จ้วงกระบี่ยืนขวาหันยกเข่าขวา ลำข้างจีบอก วางเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายกระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวากลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวา ซ้ายหันกระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวาด้านหน้ากลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก วาดกระบี่ควงกระบี่สองรอบคุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่หนึ่ง ลอยชาย ทิศทางการเคลื่อนที่เดินสลับฟันปลา ก้าวซ้ายเฉียงขวา ย่อชิด ยกซ้าย ลำหน้าวาดกระบี่ จีบอก ซ้ายหัน วางเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง วาดกระบี่ จีบอก ขวาหัน คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่สอง ควงทัดหู ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินสลับฟันปลา ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ควงกระบี่สองรอบ ก้าวซ้ายเฉียงขวากระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย ซ้ายหัน วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอกขวาหัน ควงกระบี่สองรอบ คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่สาม เหน็บข้าง ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ก้าวซ้ายเดินตรง ย่อ ชิด ยกซ้าย ลำหน้า จีบอก วางเท้าซ้ายกลับหลังหัน คว่ำกระบี่ ย่อ ชิด ยกขวาเหน็บกระบี่กลับหลังหัน วางเท้าขวา ย่อ ชิด ยกขวา ชักกระบี่ วาดกระบี่ คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่สี่ ตั้งศอก ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินสลับฟันปลา ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ก้าวซ้ายเฉียงขวากระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย ตั้งศอก ซ้ายหัน วางเท้าซ้ายบิดข้อมือก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง ขวาหัน วาดกระบี่ คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่ห้า จ้วงหน้า จ้วงหลัง ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ควงหนึ่ง ควงสอง ก้าวซ้ายเดินตรงกระบี่ทัดหู ย่อชิด ยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ ก้าวเท้าขวา โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวาด้านหน้ากลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิด ยกซ้าย ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังจ้วงกระบี่โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก วางเท้าขวาลงด้านหน้ากลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู โน้มตัวไปด้านหน้า ย่อชิด ยกซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ย่อชิด ยกขวา ลำข้าง จีบอก ควงกระบี่ คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่หก ปกหน้า ปกหลัง ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ควงหนึ่งควงสองก้าวซ้ายเดินตรง คว่ำกระบี่ไปด้านหน้า ปกหน้าลำหน้าใต้กระบี่ ย่อชิดยกซ้าย วางเท้าซ้ายผลักกระบี่กลับหลังหันควงกระบี่สองรอบ ปกหลังลำหน้าใต้กระบี่ ย่อชิดยกขวาผลักกระบี่กลับหลังหันควงกระบี่สองรอบคุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่เจ็ด ท่ายักษ์ ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ก้าวซ้ายเดินตรง ขวาหัน ลดกระบี่ มองซ้าย มองขวา ฟันซ้าย ฟันขวา กระทุ้งเท้าขวากลับหลังหัน กระทุ้งเท้าซ้าย กลับหลังหัน มองซ้าย มองขวาฟันซ้าย ฟันขวา กระทุ้งเท้าขวา มือซ้ายจีบอก กลับหลังหัน สามทิศทาง คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่แปด สอยดาว ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ก้าวซ้ายเดินตรงขวาหันแตะกระบี่ย่อชิดยกซ้าย วางเท้าซ้ายสอยดาวก้าวเท้าขวาย่อชิดยกขวาลำหน้าวางเท้าขวาแตะกระบี่ ย่อชิดยกซ้ายถอยเท้าซ้ายสอยดาว ย่อชิดยกขวา ลำหน้าวางเท้าขวาแตะกระบี่ ย่อชิดยกซ้าย วางเท้าซ้ายสอยดาวก้าวเท้าขวา ย่อชิดยกขวาลำหน้าจีบอกขวาหันเปลี่ยนมือจับกระบี่คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติไม้ลำที่เก้า ควงแตะ ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ควงกระบี่สองรอบก้าวซ้ายเดินตรงขวาหันแตะกระบี่หันหน้ามองทางขวาย่อชิดยกขวา ผลักกระบี่กลับหลังหันควงกระบี่วางเท้าขวาแตะกระบี่มองทางขวาย่อชิดยกขวาผลักกระบี่ขวาหันควงกระบี่คุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติไม้ลำที่สิบ หนุมานแหวกฟองน้ำ ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ควงกระบี่สองรอบก้าวซ้ายเดินตรงคว่ำกระบี่ลำหน้าข้างกระบี่ ย่อชิดยกซ้าย วางเท้าซ้ายตั้งกระบี่ แหวกฟองน้ำกลับหลังหันตั้งกระบี่ ย่อชิดยกขวาขวาหันวางเท้าขวา โน้มตัวไปด้านหน้าย่อชิดยกขวาขวาหันควงกระบี่สองรอบคุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่สิบเอ็ด ลดล่อ ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินตรง ยืนในท่าเตรียม คุมลำ บิดตัวหันหลัง ก้าวซ้ายเดินตรง ก้าวขวาไขว้หลังบิดตัว ก้าวซ้ายไขว้หลังบิดตัว ก้าวขวาไขว้หน้า ซ้ายหันคุมลำ เตรียม ขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้ลำที่สิบสอง เชิญเทียน ทิศทางการเคลื่อนที่ เดินสลับฟันปลา ยืนในท่าเตรียม คุมลำ ก้าวซ้ายเฉียงขวาเชิญเทียนกระบี่ตั้ง ย่อชิดยกซ้าย ลำหน้าหน้าโกลงกระบี่ ซ้ายหัน วางเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ย่อชิดยกขวา ขวาหัน มือซ้ายจีบอกคุมลำ เตรียม